เพื่อนๆครับมีคนมาสอบถามผมเยอะนะฮะว่าถ้าเกิดเราจะเทรด Blitz โดยการใช้ iPhone เนี่ยทำเป็นแนวขวางได้ไหมนะฮะคือจะบอกว่าณตอนนี้ครับมันทำได้เฉพาะแนวตั้งนะครับแต่จะบอกว่าการใช้แนวตั้งเนี่ยก็ไม่ได้ยากถ้าเราเปิดใจนะครับณปัจจุบันนี้ผมลองเทรดแนวตั้งแล้วเนี่ยใช้งานง่ายกว่าแนวขวางด้วยซ้ำนะครับ คืออย่างนี้ครับไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS เนี่ยถ้าเกิดคุณเทรดแนวตั้งเนี่ยมันก็ใช้งานได้ไม่ต่างกันนะฮะแล้วก็ความน่าจะเป็นก็พอๆกันนะฮะเหมือนกับแนวขวางด้วยนะฮะจะบอกงี้เลยกันนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะเทรดให้ดูแล้วกันนะฮะว่าถ้าเราเปิดใจลองเทรดแนวตั้งผ่านมือถือครับไม่ได้ยากเลยนะครับและเดี๋ยวจะสอนวิธีการติดตั้งสคริปต์ด้วยรวมถึงการเทรดขำๆให้ดูสัก5 win ด้วยแล้วกันนะครับณปัจจุบันนี้ครับผมดาวน์โหลดสคริปต์มาแล้วนะฮะจาก AI Strategy นะครับเดี๋ยววันนี้จะติดตั้งสคริปต์นี้แล้วกันนะครับวิธีการติดตั้งครับเพื่อนดูครับจะสังเกตนะฮะว่าตรงนี้ครับมันคือตัวปุ่มตัวชี้วัดนะครับก็ให้เราคลิกได้เลยครับเพื่อนครับ คลิกก่อนนะครับ คลิกอย่างนี้ปุ๊บนะครับหลังจากนั้นครับก็ไปคลิกคำว่าสคริปต์ตรงนี้นะครับเพื่อจะติดตั้งสคริปต์นะฮะผมคลิกไปเลยครับปึ๊บนะครับและคราวนี้ครับผมก็จะนำเข้านะฮะสคริปต์ที่ดาวน์โหลดมาแล้วจากช่องนิรนามเทรดเดอร์แฟนเพจนะฮะ กดนำเข้าครับ มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับผมกดไปเลยฮะ AI Strategy นะครับปึ๊บนะฮะ อย่างเงี้ยครับทางแอปพลิเคชันก็จะทำการติดตั้งครับกดเพิ่มเลยครับ เข้ามาแล้วเห็นไหมครับ วิธีการใช้งานครับคลิก AI Strategy ครับ ปึ๊บนะฮะกดใช้งานครับ แค่นี้เองครับ AI ก็จะมาแล้วนะฮะนี่นะครับจะสังเกตนะฮะว่าหน้าตาก็จะเหมือนในหน้า แนวขวางเลยนะฮะมี sell มี buy ปกติเลยตามนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเทรดให้ดูขำๆแล้วกันนะฮะว่าทำอย่างไรนะครับแต่ก่อนอื่นจะบอกว่าณตอนนี้เนี่ย Exnova เนี่ยเขามีสินทรัพย์ที่ปรับให้ Payout 90% เยอะมากเลยนะฮะลองดูครับ นี่ฮะมีหลายอันเลยนะครับนี่นะฮะสังเกตครับเพียบครับ 90% ครับ โอ้โหจัดเต็มนะฮะเราเคยขอแค่สัก5สินทรัพย์นี้เขาให้เพียบเลยครับเพราะงั้นเนี่ยเพื่อนท่านใดครับชอบตัวไหนก็เทรดตัวนั้นครับในที่นี้วันนี้ผมเทรดซุยแล้วกันนะฮะเป็นแบบเหรียญ cryptocurrency ครับ นะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวจะเริ่มเทรดให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ เราสามารถที่จะปรับค่ากราฟได้นะเพื่อนนะตรงนี้นะฮะ กดตรงนี้นะฮะก็จะเป็นกราฟต่างๆได้นะครับเป็นแบบไหนก็ได้ทำสัญญากี่วิก็ได้นะครับในที่นี้เนี่ยผมปรับตั้งค่ากราฟเนี่ยเป็นแบบ5วินาทีครับเพื่อนครับ อย่าลองดูก่อนนะฮะเนี่ยนะฮะตรงนี้นะครับแล้วผมก็ตั้งค่ากราฟเป็น5วิครับ เป็นกราฟปกตินะฮะเนี่ยนะฮะไม่ใช่ฮะกราฟนี้นะฮะกราฟนี้ขออภัยฮะ กราฟนี้นะฮะ ตัวนี้นะครับแล้วก็เป็นกราฟ5วิปกติเลยนะฮะแล้วก็เอาปรับขนาดตรงนั้นออกนะครับ โอเคนะครับลุยเลยดีกว่านะครับสัญญาณมาเมื่อไหร่นะฮะก็เทรดเลยนะครับ ผมจะเล่นขำๆแบบ30 บาทแล้วกันเอาเป็นร้อยนึงแล้วกันนะฮะขำๆฮะ เอาเป็นร้อยเลยนะฮะกำหนดจำนวนเองครับ แล้วก็เทรดทีละไม้ได้นะฮะสูตรนี้ครับไม่ต้องรีบร้อนครับ โอเคนะฮะเริ่มต้นที่100เลยแล้วกันนะครับ โอเคนะฮะอย่าลองเทรดขำๆดูให้สัก5 win แล้วกันนะครับ รอสัญญาณ buy กับ sell มานะฮะ sell มาแล้วครับ sell มากดเลยครับ เนี่ยนะฮะมันก็จะเสถียรอยู่นะครับ เป็นไงฮะ1 win เรียบร้อยนะครับรออีกครับ1 win แล้วนะเล่นสัก5 win แล้วกันนะฮะ buy มาครับ buy มานะครับ เป็นไงฮะเป็นไปตามแผนไหม2 win นะฮะชิวๆครับ AI strategy อย่างเทพอย่างเทพนะฮะwin ที่3ครับเดี๋ยวลองดูว่า5ชวนหรือเปล่านะฮะ ถูก5ชวนไหมอย่าลองดูอีกที นะฮะรอลุ้นดูครับขยายหน้าจอเล็กน้อยนะฮะ เดี๋ยวลองดูครับว่าเป็นยังไงครับ2 win แล้วนะเหลืออีก3 win นะครับ ใช้ซุยนะฮะวันนี้นะครับเทรดสินทรัพย์ซุยนะฮะ เป็นเหรียญดิจิตอลนะครับ cryptocurrency นั่นเองนะฮะ sell มาครับ กดเลยฮะ sell มาครับ3 2 1แม่นะฮะนึกว่าจะถูกชวนนะฮะไม่เป็นไรครับ ผมคูณ2ไปเลยแล้วกันนะครับเพราะว่ายังไม่ได้เตรียมจำนวนเงินมาให้เพื่อนนะฮะคูณ2ไปครับ แบบนี้นะ รอไปก่อนนะฮะตอนนี้ buy มาแล้วนะเรากดไม่ทันฮะ เราเป็น sell ต่อนะครับเดี๋ยวลองดูนะฮะเนี่ยมันจะมีโชว์ตัวเลขให้ด้วยนะครับว่าได้ตังค์คืนมาเท่าไหร่ครับ ก็ดีนะเนี่ยต้องดีนะฮะ บ้านไกลเวลาของฮะแล้วรีบกดครับ แม่นะฮะมัวแต่โชว์ครับทันไหมฮะ ทันอยู่ครับ นะฮะ3 win แล้วนะครับกลับไปที่ไม้หนึ่งใหม่ครับ ทีละร้อยแล้วกันโอเคนะครับ เหลืออีก2 win นะเอาให้จบๆนะครับจะบอกว่ามันไม่ได้ยากนะในการเทรดนะฮะ buy ครับ นี่นะฮะก็เข้าเลยนะฮะเข้าออเดอร์ได้เร็วอยู่นะครับ คือจริงๆใครเทรด Forex ก็น่าจะคุ้นเคยเพราะมันเป็นแนวขวาแนวตั้งเหมือนกันนะครับ ไปไม้2ครับแหมนะฮะ รอไปก่อนนะฮะอีก2 win นะฮะจะได้จบแล้วนะครับ อีก2 win นะครับ นะเราสามารถดูตรงนี้ได้นะฮะว่าคาดการเท่าไหร่นะฮะใครที่ไม่มีโปรแกรมคำนวณนะฮะก็ดูเอานะครับเมื่อกี้นี้เราขาดทุนไป100นะฮะคราวนี้เราก็ลงไม้2ไปนะครับ เดี๋ยวลองดูนะฮะ รอสัญญาณมาก่อนนะครับอันนี้น่าจะเป็น sell นะฮะต้องรอ sell มาครับเพื่อนครับ ก็จะลงเป็นไม้ win ที่4นะครับ ไม้2นะฮะ sell มาครับเนี่ย ตัวเล็กๆนี่นะฮะ sell มานะฮะนิดนึงนะครับ เป็นไงฮะจบไหมเรียบร้อยนะฮะไป win สุดท้ายครับจะยากเสมอหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวลองดูนะครับ win สุดท้ายแล้วนะครับ เพื่อนๆไปลองใช้ได้นะฮะใครไม่มั่นใจบัญชีลองก่อนนะฮะแบบ buy มาครับ buy มา คือกลัวมันช้าไม่ใช่อะไรหรอกครับนะฮะกลัวช้าครับเรียบร้อยนะครับ5 win แล้วนะครับเพื่อนๆไปลองใช้กันนะครับแค่เปิดใจครับลองกดกดจิ้มจิ้มดูก่อนก็ได้นะฮะสำหรับการเทรดแนวตั้งครับณตอนนี้เนี่ย Exnova เขาก็ต้องตั้งใจทำมาให้เราอยู่แล้วนะฮะดังนั้นเพื่อลองเทรดดูครับถ้าเกิดเทรดแล้วได้กำไรยังไงอย่าลืมมาเล่าให้ฟังด้วยนะครับอย่าลืมนะถ้าไม่มั่นใจบัญชีทดลองทดสอบเทรดก่อนนะ